เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ตอนนี้ลงมือทำงานของตัวเองให้เสร็จ แบ่งกันใช้ได้นักเรียนแบ่งกันใช้ได้ไม่เป็นไรใครไม่มีอะไรบอก นะ สำหรับปลายทางก็เหมือนกันให้แบ่งกันใช้นะคะแบ่งงานกันแบ่งอุปกรณ์กันใช้
กลัวมันเอาไข่หวัดมาลงเข้ามาในกรงเดี๋ยวจะตีให้ตายกอไก่กัดฟันกรอดกรอดเจ้านกประหลอดทำมาเป็นยิ้มใส ลูกหลานต้องไปสวรรค์มากมา
มีของใครที่มันไม่ค่อยติดบ้างสีน้ำเงิน
ยเป็นดาวลูกไก่ลอย
ติดไหมคะแล้วแต่จินตนาการใช้สีเมจิกตกแต่งงาน ดูให้ได้ศูนย์ ดูให้ได้
ไก่บ้านไก่ชนเงียบทั้งตำบลไม่มีเสียงไก่
ศูนย์กลาง อย่าให้มันเอียงไปข้างใดข้าง นกก็ให้มันบินสูงหน่อยสิลูก
กอไก่
งกบินต่ำแล้วข้างล่างเป็นอะไรล่ะเดี๋ยวก็เล็กภาพก็เล็ก
บอกว่าต้องสูญพันธุ์
นกก็บินอยู่บนท้องฟ้าสูงๆไงคะ
คงเดือดร้อนถ้าไม่มีไก่ขันใครจะปลุกฉันตื่นให้ทันไป
แล้วแต่ จินตนาการแต่ละคนแตกต่างกันไปได้อันนี้ก็เอาสีเขียวมาพิมพ์เป็นใบสิ สีเขียวมาพิมพ์เป็นใบ เอานิ้วไหนนิ้วนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้ดำแล้วเช็ดเลย เช็ดไม่ออกก็แปะลงไปอีกได้
เจ้านกกระจิบมันบิน
นิ้วนี้เหรอนิ้วนี้แบ
กรง
ชี้
นักกลัวมันเอาไข่หวัดมาลง
พูดสิเห็นชี้ออกมาหมด
เข้ามาในกรงเดี๋ยวจะตีให้ตายกอไก่กัดฟันกรอดกรอดเจ้านกประหลอดทำมาเป็นยิ้มใส ลูกหลานต้องไปสวรรค์มากมา
ใช้
ยเป็นดาวลูกไก่ลอยบนฟ้า
ดูให้มันได้ศูนย์กลางดูศูนย์กลาง balance โอ้โหตีกรอบไม่งามเลย
ไก่เฮ้ยจะเหลืออะไรทั้งบน
เอาใหม่ดู
ไก่แจ้ไก่บ้านไก่ชนเงียบทั้งตำบลไม่มีเสียงไก่ขัน
มองไม่เห็นกรอบอันเนี้ย
กอไก่
ดินสอมาค่ะ
ทำตาเกลียดเจ้านกกระจิบบอกว่าต้องสูญพันธุ์ คงเดือดร้อนถ้าไม่มีไก่ขันใครจะปลุกฉันตื่นให้ทันไปโรงเรียน
ใหม่เลย
โป้งชี้กลางนางก้อยโป้งชี้กลางนางก้อย
ตกแต่งผลงาน
โป้ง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 ชี้กลางนางก้อย
ไหน
เด็กน้อยน้อยจงค่อยๆฟัง
แต่งไปแต่งไป ทำ
แต่ละนิ้วมีประโยชน์คนละอย่างจะแยกให้ฟังระวังอย่าใช้เกินเลย
อย่าให้มันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากนะเอาเริ่มตรงกลางดอกไม้แถวนี้มั่งดอกเตี้ยเตี้ยเตี้ยอันนี้ก็สูงมา
นิ้วโป้งเอาไว้ชมว่าเก่ง นิ้วชี้ช่วยเชงชี้ใช้งานได้เลย
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นภาพ
นิ้วกลางขี้เกียจจนเคยนิ้วนางสามเชยใส่ตะแหวนประจำ
มีคนเดินมาด้วย เดินชมสวนดอกไม้ตรงนี้
นิ้วก้อย
ตรงเตี้ยเตี้ยเตี้ยเล็ก
ก็พลอยได้ใส่ เป็นน้องสุดท้า
แล้วทำไมตีกรอบข้างเดียวลูกทำไมไม่ตีนี่
ยเธอคอยห้ามปราม นิ้วชี้ชอบโกรธประจำ
ฮะ
นิ้วก้อยคอยห้ามให้ดีกันดีกัน
ทำข้างเดียวเหรอ ตีกรอบยังตีไม่ได้เลย
นิ้วโป้งเป็นพี่นิ้วชี้อาเตี้ยหน่อยก็ดีไม่มีบุ่มบา นิ้วชี้
หมึกจางหรือเปล่าหมึกจางเปล่า
นิสัยวู่วามชอบทำผิดศีลธรรมถ้าเป็นนิ้วมือปืน นิ้วกลางขี้เกียจเต็มกลืน
แล้วนี่มาอะไรหัวชนกันเลยนะ
นิ้วนางสามชี้ชอบแต่สวยอย่างเดียว
ทำอะไรกันเนี่ย หัวชนกันเลย
นิ้วก้อยร่างน้อยหุ่นเพียว
อันแล้วแต่จินตนาการสร้างสรรค์ของแต่ละคนน่าจะแต่งเป็นภาพอะไร
เธอดีจริงเชียวที่โกรธใครไม่เป็น
มีอีกหน้ามีอีกแล้วแต่ไปนั่น ดูให้มันนั่นอย่าให้มัน เอาแถวนี้อีกแถวนี้เอาท่าอื่นท่าอื่นมั่งก็ได้
โป้งชี้กลางนางก้อยโป่งชี้กลางนางก้อย
เอาแถวนี้อีกนี่ได้อีกดอก ได้อีกดอก เดี๋ยวเอาสีอื่น
ปอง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 ชี้กลางนางก้อย
เอาเล็กๆ เล็กๆเตี้ยๆนั่นแหละ
เด็กน้อยน้อยจงค่อยๆฟัง
ชัดชัดชัด
แต่ละนิ้วมีประกฏละอย่างจะแยกให้ฟังระวังอย่าใช้เกินเลยนิ้วโป้งเอาไว้ชมว่าเก่ง
เรียงกันไปเรียงกันไปเรื่อยๆ เรียงไปเรียงไป สวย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 มา
นิ้วชี้ช่วยเชงชี้ใช้งานได้เลยนิ้วกลางขี้เกียจจนเคยนิ้วนางสามเชยใส่ตะแหวนประจำนิ้วก้อย
น้ำหมึก เอาตรงนี้อีกสิ ตรงนี้อีก มันเอียงไปอยู่ข้างซ้ายมากไป
ก็พลอยได้ใส่ เป็นน้องสุดท้ายเธอคอยห้ามปราม
อย่าให้มันติดดิเมื่อวันนี้ไม่ติด
นิ้วชี้ชอบโกรธประจำนิ้วก้อยคอยห้ามให้ดีกันดีกั
อย่าให้มันติด ดีกันดีกัน
น นิ้วโป้งเป็นพี่นิ้วชี้อาเตี้ยหน่อยก็ดีไม่มีบุ่มบา นิ้วชี้นิสัยวู่วามชอบทำผิดศีลธรรมถ้าเป็นนิ้วมือปืน
ลงไปเลย
นิ้วกลางขี้เกียจเต็มกลืน
เอาเลย
นิ้วนางสามชี้ชอบแต่สวยอย่างเดียว
เอาเส้นหนาๆมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่ ยังมีเวลาอยู่ตกแต่ง
นิ้วก้อยร่างน้อยหุ่นเพียว เธอดีจริงเชียวที่โกรธใครไม่เป็น
เนี่ย ได้ไหม โอ้ตรงนี้มันไอ้นี่อยู่อ่ะ มันว่างไปเปล่า ไหน เอานี่เขียนชัดๆด้วยเมจิกสีดำๆชัดๆ
กินยาบ้ายาอีมันขมมากินนมไอติมดีกว่าแข็งแรงกำลังวังชาหน้าตาก็ไม่ซีเซียวอย่าไปลองมันเลยเชียวนะ ติดนะจ๊ะแม้เพียงครั้งเดียว
ชัด ชัด
ร่างกายที่เคยปราดเปรียว
เพราะสีอันนี้พอจะส่องมองไม่เห็น
เดียวเดียวมานั่งเศร้าหมองอย่าลองนะครั้งเดียวก็ติดเลยนะครั้งเดียวก็ติดนะจ๊ะถ้าลองผิดลองเตือนพวกพ้องอย่าลองไปทดลองยา
เป็นไงเอ่ย เอา เรียงกันไปสิห่างไปเปล่า
กินยาบ้ายาอีมันขมมากินนมไอติมดีกว่าเช้าเย็นมาเล่นกีฬาหรือมาร้องเพลงด้วยกัน
นี่ หมุนได้หมุนได้ ห่างไป แล้วข้างบนน่ะข้างบน แล้วแต่งข้างบนด้วยเพราะข้าง ย้ายพื้นที่มันเหลือว่างมากเกิน
กินยาบ้ายาอีมันขมมากินนมไอติมดีกว่า
นี่มันตัวอะไรเอ่ย
แข็งแรงกำลังวังชา หน้าตาก็ไม่ซีเซียวอย่าไปลองมันเลยเชียวนะ
อยากทำอย่าทำเละนะอยากทำมาก
ติดนะจ๊ะแม้เพียงครั้งเดียว
ได้จินตนาการแล้วรู้สึกว่า
ร่างกายที่เคยปราดเปรียว เดียวเดียวมานั่งเศร้าหมอง
รู้สึกสีน้ำตาลใช่ไหม
อย่าลองนะครั้งเดียวก็ติดเลยนะครั้งเดียวก็ติดนะจ๊ะถ้าลองผิดลองเตือนพวกพ้องอย่าลองไปทดลองยา
ต้นไม้มันเรียงกันเนี้ย
กินยาบ้ายาอีมันขมมากินนมไอติมดีกว่าเช้าเย็นมาเล่นกีฬาหรือมาร้องเพลงด้วย
นี่ เอาตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย โป้งนี่โป้งโป้ง โป้งโป้งโป้ง อย่าให้มันเรียงเป็นแบบนั้น ทำดีๆดิ เอาแปะลงไป เอาเยอะๆให้ยาวมาถึงนี่เลยแปะให้โดน
อย่าลองนะครั้งเดียวก็ติดเลยนะครั้งเดียวก็ติดนะจ๊ะถ้าลองผิดลองเตือนพวกพ้องอย่าลองไปทดลองยา
แปะอย่างเงี้ย เนี่ย แปะ เยอะๆเอายาวๆเอาต้นยาวๆอย่างนี้
กินยาบ้ายาอีมันขมมากินนมไอติมดีกว่า
ต้น
เช้าเย็นมาเล่นกีฬาหรือมาร้องเพลงด้วยกัน
ทำต้นไม้ต้นไม้ มา แล้วแถวนี้มีอะไรอีกว่าแถวนี้มีอะไรอีกแถวนี้มีอะไรอีก ครับ เอาตอกไม้นี่อีกดอกหนึ่งตรงไม้นี่ต้นหนึ่งนะ ตรงเนี้ยเอาอีกต้นหนึ่ง อ้าวมีเวลาเดี๋ยวทำต่อไปได้ฮะก็ทำไปเลยทำแบบเนี้ยทำไปทำไป แล้วตรงนี้มันยังว่าง ตรงนี้เอาสีน้ำเงินมาพิมพ์นิ้วมือใส่ลงไปซะ รู้เปล่า นิ้วมือเนี่ยใส่ใส่ใส่ อ้าว อ้าวเป็นไงคะนักเรียน สนุกดีนะจินตนาการแตกต่างไปอย่าให้แน่นเกินไปนะแล้วก็อย่าให้มันมีพื้นที่ว่างมากเกินไป นะถ้ามีพื้นที่ว่างมากเกินไปนักเรียนก็ควรจะเอา อย่างอื่นมาใส่อีก เดี๋ยวเราทำงานให้เสร็จ ทำงานให้เสร็จแล้วก็นั่น ทำงานให้เสร็จแล้วก็นั่น กรอบ ถ้ามันมากเกิน ไม่ต้องใส่ให้มากเกินมากเกินไม่สวย
เราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน แม่คอยสอนพ่อคอยย้ำทำให้ทุกทีสวัสดีของดีๆแบบไทยไทย
เปลี่ยนสีได้นะเปลี่ยนสียืมของเพื่อนเปลี่ยนสีบ้างก็ได้
อย่าไปลืมอย่าไปเพ้ออยากจะผู้ใหญ่
นะ
ยกมือไหว้สวัสดีทุกที่ก่อน
เบื่อสีก็เปลี่ยน
เราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อน
พิมพ์ลงไปอ่ะ พิมพ์ลงไปอ่ะ
เราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้
เช็ดมือก่อนสิ
สีแดงหน่อยนะคะ
ฮะ
ขอยืมสีแดงหน่อยนะครับ
เปลี่ยน ได้
ตอบแทนคุณผู้การุณมีน้ำใจ
แล้วทำ ไมมัน ไม่เรียงเป็นดอกๆอ่ะ
กล่าวขอบคุณยกมือไหว้อย่างไทยแท้
เรียนเป็นดอก
อยากให้เรียงเป็นดอก
ใครได้พบใครได้เห็นเป็นต้องชมแน่
นี่ดอกไม้ปะ ทำไมไม่เอาสีเขียวพิมพ์
อยากจะแค่กล่าวคำนี้ดีแน่นอนเราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อน
ใบอ่ะ เต็มเลยเละเลย
เราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน
อย่าให้มันเละมาก อ่ะ อันนี้พิมพ์นิ้
ยิ้มและเชยอย่าทำลายให้เขาพันก
วพิมพ์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟอกสบู่
ล่าวขอโทษยกมือไหว้ให้สงสา
ไว้ล้างที่บ้านได้
ร เอกลักษณ์ของไทยนี้มีมาแสนนาน
เอ้ ย ไม่ย้ายไม่ต้องไอ้ดินสอนั่น
สร้างคำนั้นท่านให้จำทำทุกขั้นตอน
นักเรียนเวลาที่นักเรียนพิมพ์แล้วจะไปใช้สีอื่นนักเรียนเช็ดมือให้สะอาดก่อนแล้วก็ไปทำสีอื่นเดี๋ยวสีน้ำเงินไปปนกับสีแดงสีแดงไปปนกับสีเขียว
เราคนไทยไปไหนต้องไหว้ ก่อน
มันเลอะเทอะสกปรกรู้เปล่า
เราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อ
สีเหลืองไม่เอาสีเหลืองไม่ชัด
น
สีเหลืองไม่แต่งสีเหลืองมันจางไม่ชัด
แม่คอยสอนพ่อคอยย้ำทำให้ทุกทีสวัสดีของดีๆแบบไทยไทยอย่าไปลืมอย่าไปเพ้ออยากจะผู้ใหญ่ยกมือไหว้สวัสดีทุกทีก่อน เราคนไทย
ใครไม่มีใช้งานได้แล้วก็เอามาคืนไม่เป็นไร
ไปไหนต้องไหว้วัดก่อน เราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน ตอบแทนคุณผู้การุณมีน้ำใจกล่าวขอบคุณยกมือไหว้อย่างไทยแท้ใครได้พบใครได้เห็นเป็นต้องชมแน่ อย่าเชื่อแชร์กล่าวคำนี้ดีแน่นอนเราคนไทยไปไหนต้องไหว้วัดก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน ผิดแล้วเธออย่าทำเลยให้เขาผ่านกล่าวขอโทษยกมือไหว้ให้สงสารเอกลักษณ์ของไทยนี้มีมาแสนนานสามคำนั้นท่านให้จำทำทุกขั้นตอน
ฮะ ฮะ ส่งได้เลย โอ้ย อันนั้นแล้วแต่จินตนาการไง
กอไก่ทำตาเปรียบเจ้านกกระจิบมันบินมาใกล้กรง นักกลัวมันเอาไข่วันมาลงเข้ามาในกรงเดี๋ยวจะตีให้ตายกอไก่กัดฟันกรอดกรอดเจ้านกมันรอดทำมาเป็น ใจ ลูกหลานต้องไปสวรรค์มากมายเป็นดาวลูกไก่ลอยเต็มฟ้าเบื้องบน ก็ตายแต่ก็ไก่หายจะเหลืออะไร บน ทั้งไก่แจ้ไก่บ้านไก่ชนเงียบทั้งตำบลไม่มีเสียงไก่ขัน ก็ไก่ทำตาเปรียบเจ้านกกระจิบบอกว่าต้องสูญพันธุ์ คงเดือดร้อนถ้าไม่มีไก่ขัน
เสร็จยัง
ใครจะปลุกฉันตื่นให้ทันไปโรงเรียน
มาเสร็จยัง มา เสร็จยัง มาใกล้เสร็จแล้วมาเร็ว
ตรงนี้ก็เอาเป็นหญ้านะครับ
เอาเลย
กอไก่ทำตาเปรียบเจ้านกกระจิบมันบินมาไข่กรง นักกลัวมันเอาไข่วัดมาลงเข้ามาในกรงเดี๋ยวจะตีให้ตา
เอามาแล้ว
ยกอไก่กัดฟันกระกรอดเจ้านกมันร้องทั้งมันเป็นที่
นั่งที่เร็วไม่ใช่เล่นแกล้งกันนะ
ใจ ลูกหลานต้องไปสวรรค์มากมายเป็นดาวลูกไก่ลอยเต็มฟ้าเบื้องบน
เสร็จแล้วเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อย
อะไรที่ข้างบน ทั้งไก่แจ้ไก่บ้านไก่ชวนเงียบทั้งตำบลไม่มีเสียงไก่ขัน ก็ไก่ทำตาเปรียบเจ้านกกระจิบบอกว่าต้องสูญพันธุ์ ฉันเดือดร้อนถ้าไม่มีไก่ขันใครจะปลุกฉันตื่นให้ทันไปโรงเรียน
มาดูผลงานเพื่อนๆหน่อยค่ะจินตนาการของ มาดูจินตนาการของเด็กหญิงชนิการนะ คนจับกันเป็นแถวเลยเห็นไหม ถ้านักเรียนเอามาไว้ข้างล่างนี่ก็จะดีนะ วาง อันนี้เป็นของเด็กชายสุทธิวัฒน์ทาบศรีนะ สุทธิพัฒน์เอาวาง นี่ก็คือผลงานของเด็กหญิงวีรยาประเสริฐสิทธิกุล ไปนั่งที่ เดี๋ยวครูให้ดูเป็นตัวอย่างแค่ไม่กี่คนโซพิดา นะคะ อันนี้ไหนไหม จินตนาการเป็นใยแมงมุมนะเป็นคนอยู่ข้างล่างแสนศักดิ์มิตรดี ดูของคนนี้ เด็กหญิงปาริชัดมูลจรัส เห็นไหมแต่ละคนแตกต่างกันไป จินตนาการที่ให้ดูผลงานของเพื่อนเพื่อให้เห็นจินตนาการสร้างสรรค์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะนักเรียนมีจินตนาการสร้างสรรค์ที่แตกต่างกันไปวันนี้ได้พิมพ์ภาพ จากนิ้วมือนะคะ นักเรียนจะได้เห็นรอยพิมพ์ที่เกิดจากนิ้วมือและนักเรียนก็ จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานที่ แตกต่างกันเป็นการฝึกทักษะการเสริมสร้างจินตนาการคราวหน้าเราพบกันอีกครั้งหนึ่งเราพบกันในสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องของ ภาพป่าติด นักเรียนพบกันอีกครั้งหนึ่งภาพป่าติดเตรียมกระดาษ100 ปอนด์กระดาษสี กาว เตรียมกาวมาด้วยพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ